ให้ดูนะครับว่า รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำมาแน่นอนนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับรถ Toyota Vios เป็นอะไรที่ อะไหล่ถูกมากนะครับแล้วก็ทนไม่จุกจิกซ่อมง่ายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับผมนะครับเหมือนเดิมนะครับที่นี่คือกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเริ่มคันไหนก่อนดีครับเริ่มคันนี้ก่อนดีกว่านะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ นะครับตัว J นะครับ Toyota Vios นะครับตัว J ปี สองพันสิบ ต้องแจ้งเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียว นะครับให้ดูนะครับว่า รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับจมน้ำมาแน่นอนนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นแม็กห้าก้านนะครับดูสวยงามนะรถคันนี้นะครับดูสวยงามนะครับยางยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับ เป็นแม็กห้าก้านนะครับของ Vios นะครับและจะเป็นก้านใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวนะครับอยู่ ที่ข้างรถนะครับแล้วก็จะบอกว่า VVTi นะครับก็คือวาล์วอัจฉริยะนะครับของ โตโยต้านะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์นะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมานะครับมือจับเป็นสีเดียวตัวรถนะครับตัวนี้ยังใช้กุญแจนะครับเป็น กุญแจฟันปลานะครับตัวนี้เป็นตัว J เรื่องระบบไฟฟ้าก็จะน้อยลงนะครับแต่เรื่องสมรรถนะเรื่องความคงทนนะครับมันก็จะตามขึ้นมานะครับเพราะว่ารถที่ระบบไฟฟ้าน้อยลงจะมีปัญหาจุกจิกเรื่องระบบไฟฟ้านะครับไม่ค่อยมี นะมาต่อนะครับมาดูข้างหลังกันต่อนะครับดูนะครับดูมิตินะครับดูมิตินะครับดูสีนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเพราะว่าสีบรอนเงินนะครับผมต้องเรียนแจ้งแบบนี้เลยนะครับถ้ามันโดนแดดนะครับประกายแดดนะแบบนี้ส่องเข้าไปสาดเข้าไปนะครับถ้ารถที่ทำมาเก็บมานะครับมันจะดูออกทันที นะครับสีมันจะด่างนะครับแต่ตัวนี้นะครับดูได้เลยนะครับ สีนะครับสีบรอนเงินนะครับแล้วก็มีประกายนะครับประกายมุกนะครับเห็นไหมครับรอยต่อต่างๆครับดูนะครับเรียบสนิทนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ให้ปีกหลังมาด้วยสปอยเลอร์หลังนะทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับราคานะครับปี สองพันสิบ คันนี้นะครับต้องแจ้งเลยนะครับว่ามันเป็นรถบ้านมือเดียว นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับปี สองพันสิบ แท้ๆนะครับขายให้ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจากราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาต่อแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดแต่งนะครับก็คือสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตรอบคันให้สเกิร์ตรอบคันมาด้วยนะครับตัว J ทีนี้เราจะเริ่มเปิดประตูนะครับอ่าให้ดูนะครับแผงประตู นะครับแผงประตูนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้แต่สิ่งที่สำคัญนะครับมันยังให้กระจกไฟฟ้ามานะครับยังให้กระจกไฟฟ้ามานะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน นะครับ ให้ดูนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะ สวยๆนะครับไม่มีขาดนะครับแล้วก็เบาะเดิมๆนะไม่มีการยกไปเปลี่ยนยกไปทำใหม่แน่นอน นะครับให้ดูนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับคนนั่งหลังนะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ใช้รถอย่างดีก็คนสองคนนะครับข้างหลังนี้ไม่มีคนนั่งหรอกครับ ถือว่านั่งสบายนะครับถือว่านั่งสบายมา ให้ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นฝั่งคนขับนะครับผมแผงประตูนะครับดำสนิทนะครับรถมือเดียวนะ ทุกอย่างนะครับองค์ประกอบหลักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ติดมากับตัวรถนะครับยังเดิมยังไม่เคยมาถอดเปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะครับและสิ่งที่ผมชอบมากนะครับรถรุ่นนี้นะครับรู้ไหมผมชอบอะไรครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน นะ ใครที่กินกาแฟใครกินเอ็มร้อยนะครับรถบางรุ่นไม่มี ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ จะมีทุกรุ่นนะครับที่วางแก้วได้วางน้ำขวดเล็กๆได้แล้วก็มีลมแอร์เป่าเหมือนเราเพิ่งซื้อหรือว่าเหมือนเราเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับอะไรกันนั้นนะครับดูนะครับของเขานะครับดีไซน์ของเขานะครับ กดนะครับ สวยงามนะครับส่วนนะครับการออกแบบนะครับหน้าจอนะครับหน้าเรือนไมล์ของเขาจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ทำไมก็ถึงได้อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะผมลักษณะของผมนะครับที่ผมขึ้นมานั่งแล้วไอ้นี่ความรู้สึกของผมนะครับถ้าอยู่ตรงนี้นะครับมันบางคนมันมันชินชอบมองเลขไมล์หรือชอบมองเกณฑ์เรื่องน้ำมันเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆนะครับชอบมองนะครับบางทีมันก้มนะครับละสายตาจากท้องถนนแต่ตัวนี้นะครับเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องละสายตานะครับ นะครับเรามองแค่หางตาเราก็รู้แล้วนะครับ มองแค่หางตาเราก็รู้แล้วนะครับอ่ะนะครับจบไปเรื่องเรือนไมล์นะครับแล้วก็ช่องแอร์นะครับลมไม่มีหักนะได้ลมออกออกแรงมาก นะครับบอกได้เลยนะอ่า จากทิศทางนะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับแล้วก็ให้ไล่ฝ้ามาด้วยนะครับข้างหลังเวลาฝนตก นะบางทีเราขับรถฝนๆนะครับแล้วก็อากาศนะครับฝ้ามันก็จะขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะให้ฝ้ามาส่วนที่จะได้มานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเกียร์ ระบบเกียร์ทนอยู่แล้วนะครับเป็นระบบเกียร์ของ โตโยต้านะครับเป็นแบบขั้นบันไดออโต้นะครับพวงมาลัยนะครับก็ยัง ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับยังจับนะครับลายยังชัดอยู่นะครับลายที่ออกจากโรงงานแล้วก็ ใช้งานได้ยาวๆนะครับผ่อนสบายนะครับเดือนละ สี่พัน บาทนะครับสามารถออก รถคันนี้นะครับได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านิดนึงให้ดูกันนะครับว่า สภาพนะครับเป็นยังไงนะครับเครื่องยังเดินนิ่งนะครับ รถคันนี้นะ แล้วก็แถมนะครับประหยัดด้วย นะครับใครอยากประหยัดนะครับใครอยากใช้ ก็ใช้นะครับใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับรถคันนี้นะครับเห็นไหมครับติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วดูนะครับแก๊สใหม่ๆ นะครับแก๊สใหม่ๆนะครับ เห็นไหมครับหม้อต้มนะครับใหม่ๆท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าอันตรายนะครับรถโตโยต้านะครับเป็นอะไรที่ทนมากนะครับกับเรื่องระบบแก๊สนะครับแล้วก็หน้าเดิมนะครับคานเดิมน็อตนะครับไม่มีขยับสวยงามวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ